ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
องครักษ์ทั้งสองได้รับบาดเจ็บเกือบจะพร้อมกัน นี่เป็นไปได้อย่างไร หุ่นเชิดนักสู้ตนนี้ทรงพลังเสียจริง พวกเขาทุกคนเบิกตาและปากกว้างขณะมองด้วยความตกใจ พวกเขาใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดและร่วมมือกันแต่เขายังคงพ่ายแพ้ให้กับหมัดนี้ พลังของหุ่นเชิดตัวนี้เกินความคาดหมายของพวกเขาไปมาก ในขณะที่หุ่นเชิดต่อสู้กับองครักษ์ทั้งสอง เจียงวู่เฉิงก็หันมาจัดการกับเซี่ยหยานเขาพุ่งเข้าใส่เซี่ยหยานเหมือนดาบวิเศษขนาดใหญ่ แสงสีทองเข้มส่องประกายในดวงตาของเขาขณะที่มองไปยังเซี่ยหยาน เจ้าอยากให้ข้าตาย แต่ข้าชอบที่จะดูว่าใครจะเป็นคนที่ตาย ขณะที่เจียงวู่เฉิงคำรามเจตนาฆ่าฟันของเขาก็ห่อหุ้มร่างของเซี่ยหยาน บัดซบเซี่ยหยานยิ้มด้วยสีหน้าเศร้าหมองเมื่อเห็นสิ่งนี้ แม้เขาอยากจะฆ่าเจียงวู่เฉิง แต่เขาก็ยอมรับว่าเขานั้นไม่สามารถเทียบได้ ย้อนกลับไปในสังเวียนเลือดเจียงวู่เฉิงเอาชนะเขาได้ด้วยการโจมตีธรรมดาเพียง3ครั้ง ตอนนี้หากเจียงวู่เฉิงใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดเขาจะต้องถูกฆ่าโดยไม่มีข้อสงสัย เซี่ยหยานยังคงสงบนิ่งในตอนนี้และหยิบแผ่นสีทองแดงออกมาแผ่นทองแดงดูสามัญทั่วไปอย่างไรก็ตามเมื่อเขาบีบมันแผ่นทองแดงก็บิดตัวและปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมาตูมท้องฟ้ามืดลงและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ๆทั้งหมดก็สั่นสะท้าน พลังทั้งหมดไหลไปรวมยังจุดเดียวกันบนอากาศ มันกลายเป็นฝ่ามือสีทองแดงขนาดใหญ่ฝ่ามือนั้นมีขนาดใหญ่มากจนปกคลุมพื้นที่ครึ่งหนึ่งและดูเหมือนจะสามารถทำลายทุกสิ่งได้ ในตอนที่ซ่อนอยู่หลังฝ่ามือเซี่ยหยานมองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยรอยยิ้มที่ดูร้ายขณะที่พูดขึ้น ข้าคิดว่าองครักษ์ทั้งสองจะสามารถฆ่าเจ้าได้ แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะมีไพ่ตายอย่างหุ่นเชิดนักสู้ตอนนี้ข้าได้แสดงให้เห็นถึงไพ่ตายของข้าแล้วเช่นกัน เจ้าจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจ ฆ่าเขาซะ ในขณะที่เซี่ยหยานตะโกนเสียงต่ำ ฝ่ามือสีทองก็เคลื่อนเข้าหาเจียงวู่เฉิงทันที มันบดเด็กขยี้อากาศและทุกสิ่งที่กว้างหน้าเมื่อมันพุ่งผ่านไปอากาศก็ระเบิดออกและทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั่วบริเวณ นี่คือพลังของปรมาจารย์เต่า เจียงวู่เฉิงกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากขณะจ้องมองไปที่ฝ่ามือ มันใหญ่และทรงพลังมากจนเจียงวู่เฉิงรู้สึกว่าตัวเองเป็นมดตัวเล็กๆที่อยู่ต่อหน้าช้าง พลังของมันทำให้เขาเป็นเหมือนอัมพาตพลังของเขามาจากสถานะของเขาที่เป็นรองประมุขแห่งตระกูลเซี่ย ดวงตาของเจียงวู่เฉิงหรี่ลงด้วยท่าทางหนาวเหน็บและพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ ไม่เคยมีสักครั้งที่เขาจะไม่คิดว่าเซี่ยหยานจะไม่มีสิ่งของช่วยชีวิตมันเป็นเพราะเขาเป็นรองประมุขของตระกูลเซี่ย เซี่ยหยานเคยเห็นเขาทำลายอาวุธจักรพรรดิมาก่อน ดังนั้นจึงเป็นที่แน่นอนว่าผู้ที่ครอบครองอาวุธจักรพรรดิจะมีสิ่งของเอาตัวรอดบางอย่างได้เวลาใช้ของเอาชีวิตรอดแล้ว ดวงตาของเจียงวู่เฉิงหรี่ลงยิ่งขึ้นขณะที่เขาหยิบตราหนึ่งออกมา เขาได้รับตรานี้จากอาจารย์ซุนยี่และข้างในนั้นก็มีแก่นแท้แห่งดาบอยู่ มันมีแก่นแท้แห่งดาบอยู่3ริ้วสายเท่าที่เขาสามารถใช้ได้ในตอนนี้ เขาสามารถใช้ได้เพียงริ้วสาวแรกเท่านั้น งั้นมันคงจะเป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ามือของเจ้าและแก่นแท้แห่งดาบของข้า เจียงวู่เฉิงขบฟันแน่นขณะที่ฝ่าทองแดงกำลังกดลงและบเด็กขยี้ร่างของเขา มันก็มีเสียงสะท้อนของดาบดังขึ้น หลังจากนั้นแสงดาบพร่างพราวก็กระพริบตรงจุดที่เขายืนอยู่ แสงนั้นบางและยาวประมาณ2 เมตร อย่างไรก็ตามมันแฝงไปด้วยพลังที่น่ากลัวแสงพุ่งไปข้างหน้าและตัดผ่านอากาศหลงเหลือเพียงช่องว่างสีดำ ด้วยความเร็วที่น่าทึ่งมันพุ่งเข้าใส่ฝ่ามือซึ่งมันแฝงไปด้วยพลังของปรมาจารย์เต๋า เสียงแสบหูดังก้องไปทั่วบริเวณ เมื่อแสงนั้นตัดฝ่ามือออกเป็นสองส่วน จากการถูกตัดพลังจำนวนมหาศาลได้แพร่กระจายไปยังสิ่งรอบข้าง แสงนั้นไม่ได้อ่อนแอลงหลังจากที่ปะทะเข้ากับฝ่ามือ มันพุ่งเข้าหาเซี่ยหยานต่อภายใต้เจตจำนงของเจียงวู่เฉิงแสงนั้นเร็วมากมันเฉือนผ่านร่างกายของเซี่ยหยานก่อนที่เขาจะตอบสนอง เขายังคงเป็นเหมือนมีเพียงดวงตาที่ปูดโปนของเขาที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและไม่เชื่อ การสร้างของช่วยชีวิตและเก็บพลังไว้ในนั้นเป็นเรื่องยากมาก ดังนั้นแผ่นทองแดงของเซี่ยหยานจึงได้รับการพิสูจน์ว่ามันล้ำค่าอย่างมาก มันต้องใช้เวลาที่ยาวนานของปรมาจารย์เต่าที่ทรงพลังที่สุดในเผ่าในการสร้างมันแม้ว่าพลังบางส่วนจะสูญเสียไปในระหว่างการเก็บรักษา แต่พลังที่ปล่อยออกมานั้นเทียบเท่ากับปรมาจารย์เต๋า พ่อของเขามอบสิ่งของล้ำค่านี้ให้กับเขาด้วยหวังว่ามันจะช่วยชีวิตเขาได้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเป็นสิ่งของช่วยชีวิตชิ้นเดียวที่เขาเป็นเจ้าของ แม้ว่าเขาจะภูมิหลังที่สูงส่งก็ตาม เขาไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าสิ่งของช่วยชีวิตของเจียงวู่เฉิงจะทรงพลังมากกว่าเขามาก มันทรงพลังอย่างยิ่ง พลังที่แฝงอยู่ของมันสามารถเอาชนะปรมาจารย์เต๋าได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ทำลายฝ่ามือทองแดงมันได้ฆ่าเซี่ยหยานและแม้กระทั่งหลังจากนั้นแสงมันก็ยังแผ่พลังอันยิ่งใหญ่ภายใต้เจตจำนงของเจียงวู่เฉิงแสงดาบกระพริบไปยังองครักษ์ทั้งสอง ใครคือผู้สร้างแสงดาบนี้ ด้วยคำถามนี้เซี่ยหยานได้สูญเสียความรู้สึกนึกคิดโดยสมบูรณ์ รองประมุขแห่งตระกูลเซี่ย อดีตผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งในโลกอนันต์ได้ตายลง ท่านรองประมุขไม่ เมื่อเห็นการตายของเซี่ยหยานองครักษ์ทั้งสองก็หน้าซีดด้วยความตกใจ หลังจากที่พวกเขาเห็นแสงดาบพุ่งเข้าหาตนภายใต้การควบคุมของเจียงวู่เฉิง ทั้งสองก็ตกใจมันเป็นเพียงองครักษ์ทั้งสองไม่มีสิ่งของช่วงชีวิตเหมือนดั่งเซี่ยหยาน แสงดาบยังดูทรงพลังหลังจากที่ทำลายฝ่ามือทองแดงและสังหารเซี่ยหยาน พลังที่แฝงอยู่ในแสงดาบลดลงไป1 ใน 10แต่มันเป็นพลังของปรมาจารย์เต๋าซึ่งองครักษ์ทั้งสองเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ พวกเขาไม่สามารถต่อต้านมันได้ บัดซบเสร็จกัน แสงดาบแทงทะลุองครักษ์ทั้งสองด้วยความเร็วที่น่าทึ่งและแทงทะลุร่างของพวกเขาทีละคนมันได้ทำลายแกนชีวิตของพวกเขาหลังจากนั้นแสงดาบก็หายไปในอากาศเหนือท้องทะเลด้วยการสะบัดมือของเขาเจียงวู่เฉิงได้กวาดเอาสมบัติของชายทั้งสามและแหวนมิติ มันทำให้ร่างของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆเขาถอนหายใจอย่างโล่งอกและสังเกตตราในมือ อาจารย์ได้บอกข้าว่าริ้วสายแรกของแก่นแท้แห่งดาบนั้นอ่อนแอที่สุดในตรานี้ เขาหรี่ตาขณะนึกถึงคำพูดของซวนยี่ แก่นแท้แห่งดาบที่เขาใช้คือริ้วสายแรกอย่างไรก็ตามมันคงสลายฝ่ามือทองแดงของเซี่ยหยานที่แฝงไปด้วยพลังของปรมาจารย์เต๋าเช่นกัน มันพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแล้วว่ามันไม่สามารถเทียบกับแก่นแท้แห่งดาบของเขาได้ด้วยริ้วสายแรกของแก่นแท้แห่งดาบที่ทรงพลังมากเพียงนี้ แล้วอีกสองสายจะเป็นอย่างไร พวกมันจะทรงพลังมากเพียงใดกัน จักรพรรดิดาบรุ่งอรุณผู้สร้างแก่นแท้แห่งดาบเหล่านี้จะทรงพลังเพียงใดกัน เจียงวู่เฉิงจมอยู่กับความคิดสักครู่เขาส่ายหัวพลางหยุดครุ่นคิดและมองไปรอบๆพร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเอง ข้าควรจะออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า เขาออกเดินทางในทันที1 ชั่วโมงต่อมาหลังจากที่เขาจากไปร่างที่ดูชราก็ปรากฏขึ้นบนความว่างเปล่าเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้อาวุโสเหอ ปรมาจารย์เต๋าแห่งตระกูลเซี่ยเขามีสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อปรากฏตัวขึ้น ด้วยสายตาที่เย็นชา เขามองไปรอบๆและสัมผัสได้ถึงม่านพลังที่เซี่ยหยานได้สร้างขึ้นและพลังงานที่เหลืออยู่จากการต่อสู้ใช่ที่แห่งนี้รองประมุขได้เผชิญหน้ากับเจียงวู่เฉิงและต่อสู้กับเขา เขานั้นอ่อนแอกว่าเจียงวู่เฉิงแต่องครักษ์ทั้งสองที่อยู่กับเขาคือผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ขั้นที่6นอกจากนี้เขายังมีสิ่งของช่วยชีวิตที่ท่านประมุขมอบให้เขา มันน่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะฆ่าเจียงวู่เฉิง อย่างไรก็ตามเขาเป็นคนที่เสียชีวิตผู้อาวุโสลูบคางและครุ่นคิดอย่างเงียบๆศิษย์หลักของตระกูลเซี่ยล้วนมีวัตถุที่เชื่อมกับชีวิตของพวกเขาอยู่ในตระกูลดังนั้นในขณะที่เซี่ยหยานเสียชีวิตตระกูลจะต้องรู้อย่างแน่นอนในไม่ช้าผู้อาวุโสเหอก็ตระหนักขึ้นได้และรีบพุ่งไปยังจุดที่เซี่ยหยานตายเป็นไปได้หรือไม่ที่เจียงวู่เฉิงจะฆ่ารองประมุขแต่เจียงวู่เฉิงเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีภูมิหลังเขาจะฆ่ารองประมุขและองครักษ์ทั้งสองได้อย่างไร นอกจากนี้ประมุขยังบอกว่าเขารู้สึกได้ว่ารองประมุขใช้แผ่นทองแดงนั้นเหตุใดรองประมุขและพรรคพวกจึงตายกันหมดผู้อาวุโสขมวดคิ้วในขณะที่พยายามสรุปเรื่องนี้จากนั้นเขาก็มองเห็นริ้วสายของแก่นแท้แห่งดาบที่เปล่งประกายในอากาศแก่นแท้แห่งดาบนี้ทรงพลังอย่างมากมันคือราชันในหมู่มวลดาบอยู่ยงคงกระพันแม้ว่าพลังส่วนใหญ่ของมันจะสลายไปแต่มันก็ยังเฉียบคมและดุร้ายคนที่สร้างมันต้องน่าเกรงขามอย่างมากในโลกอนันต์มีอยู่ไม่เกิน5คนที่สามารถสร้างแก่นแท้แห่งดาบที่ทรงพลังเช่นนี้ได้คนคนนี้เป็นใครกันแน่แสงที่เย็นชาสว่างวาบในดวงตาของผู้อาวุโสไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครข้าก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีไปได้เหนือท้องทะเลอันกว้างใหญ่เจียงวู่เฉิงเดินไปข้างหน้าโดยไม่รอช้าดาบยาวถูกสะพายอยู่บนหลังของเขาเมื่ออยู่ห่างไกลจากจุดที่เขาต่อสู้กับเซี่ยหยานและแน่ใจว่าตระกูลเซี่ยจะไม่สามารถตามได้ทันในที่สุดเขาก็ไปพักผ่อนบนเกาะที่ไม่มีใครอยู่ตระกูลเซี่ยจะโกรธมากเมื่อรู้เรื่องการตายของเซี่ยหยานเขาคิดกับตัวเองเซี่ยหยานเป็นบุตรชายของประมุขแห่งตระกูลเซี่ยและเป็นน้องชายของอัจฉริยะอันดับหนึ่งและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ที่อายุน้อยที่สุดเซี่ยหยานจึงมีฐานะที่สูงส่งอย่างมากไม่มีทางที่ตระกูลเซี่ยจะไม่โกรธแค้นกับการตายของเขากล่าวคือเจียงวู่เฉิงทำให้ตระกูลเซี่ยขุ่นเคืองในครั้งนี้อย่างไม่น่าเชื่อเขาต้องฆ่าเซี่ยหยานในเวลานั้นมิฉะนั้นมันจะเป็นเขาที่ถูกฆ่าเขาอาจจะเป็นชายที่ไม่สำคัญอะไรต่อตระกูลเซี่ยแต่กระต่ายก็จะกัดตอบเมื่อมันถูกต้อนจนมุมเนื่องจากเซี่ยหยานต้องการจะฆ่าเขาไม่ว่าชายคนนี้จะมีชื่อเสียงหรือฐานะขนาดไหนเขาก็กล้าที่จะสวนกลับเจียงวู่เฉิงเป็นคนแบบไหน เนื่องจากมีความไม่พอใจระหว่างเซี่ยหยานกับข้า คนในตระกูลเซี่ยจึงต้องรู้ว่าเขาพยายามที่จะฆ่าข้า เมื่อพวกเขาค้นพบการตายของเซี่ยหยาน พวกเขาจะสรุปว่าข้าคือผู้ลงมือเนื่องจากมันง่ายเกินไปสำหรับพวกเขาในการค้นหาภูมิหลังของข้า อาจารย์และนิกายโบราณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เจียงวู่เฉิงครุ่นคิดด้วยริมฝีปากหลังที่โค้งงอ ข้าต้องแจ้งให้อาจารย์ได้รู้เขาจะได้มีเวลาเตรียมตัวสำหรับการรับมือ เมื่อตัดสินใจแล้วเจียงวู่เฉิงก็ติดต่อกับซวนยี่และแจ้งเรื่องทั้งหมดให้เขาทราบ ซวนยี่ยังคงเย็นชาหลังจากได้ยินคำพูดของเจียงวู่เฉิง เขาตอบอย่างรวดเร็ว ข้าเข้าใจ ไม่ต้องกังวลมันจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับนิกาย แต่เจ้าเองก็ต้องระวังตัวและอย่าถูกฆ่าโดยตระกูลเซี่ย เมื่อได้รับคำตอบจากอาจารย์ของเขา เจียงวู่เฉิงก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาไม่ห่วงตัวเอง สิ่งที่ทำให้เขากังวลมากขึ้นคือซวนยี่และนิกายโบราณจะถูกลากเข้ามาเอี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากได้รับคำตอบที่มั่นใจจากอาจารย์ของเขา หัวใจของเขาก็เบาสบายยิ่งขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ